สวัสดีครับ มาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด subscribe ให้ทางช่องร้านพระ ดอทคอม เราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญพระวินัยธรรม วัดปากเหมือง ตำบลควนชะลิก อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องกันได้เลยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้าได้กันเลยครับ ช่องร้านพระ ดอทคอม มีให้เลือกกันเยอะครับ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เจ็ด กดติดตาม YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม เฟสบุ๊คร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ ตามหลักมาตรฐานสากลนิยม หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนคุณลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่ง ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เหรียญพระวินัยธรรม วัดปากเหมือง ตำบลควนชะลิกครับ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับ ถ้าสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนเข้ามาดูย้อนหลังที่ อี พี ทางช่องร้านพระ ดอทคอม ได้ครับ สำหรับวันนี้ช่องร้านพระ ดอทคอม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราไปลงเหรียญรุ่นไหนกัน ตามไปดูนะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางช่องร้านพระ ดอทคอม สวัสดีครับ